ลูกค้ามาใหม่เส้นเล็กเส้นหมี่วุ้นเส้นนะคะ เหลือเส้นเล็กเส้นหมี่วุ้นเส้น
สาดเข้าไปหนักๆครับ <laughs> นี่นะครับเนี่ยดูสเต็ปมีความคล่องแคล่วนะครับ ก็คือเหมือนเครื่องเลยอ่ะเหมือนเครื่องเลย
Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้นชาแนลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหอมเกร็ดนะครับ ซึ่งถ้าเอ่ยชื่อวัดแห่งนี้ออกมานี่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าที่นี่มีอะไรเด็ดๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นี่เราอยู่ตรงท่าน้ำนะครับ แล้วก็สิ่งที่เด็ดๆของที่วัดเนี้ยก็อยู่ตรงหน้าเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าที่นี่มีอะไรเด็ดนี่นะครับ สิ่งแรกที่ทุกคนจะเห็นเลยนะครับ ก็คือคนที่แบบยืนก็อยู่เต็มแพไปหมดเลยครับนี่เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับของเด็ดที่นี่นะครับ นี่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่กันนี่เราคืออยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือตาต้อนะครับ ซึ่งอยู่ที่วัดหอมเกตแห่งนี้เองนี่สังเกตปริมาณผู้คนนะครับว่าจะเยอะขนาดนี้เลย เดี๋ยวทุกคนมานะครับ ก็อย่าลืมสิ่งแรกนะครับ ก็อย่ามาต้องมาออเดอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะรอเรียกคิวนะครับ ที่นี่มาที่นี่อย่ามาสายนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นี่เรามาถึงที่นี่นี่ประมาณ 10 โมงใช่ไหมประมาณ 10 โมงนะครับ ตอนนี้คือคนเต็มแพหมดแล้ว หาที่นั่งไม่ได้ไม่รู้เราจะได้กินหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับตาต้อกันดีกว่านะครับนี่เราก็ออเดอร์แล้วนะครับ เราก็มีที่นี่จะมี3ไซส์ด้วยกันนะครับ20 30 40นี้เราสั่งมาทั้ง3ไซส์เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละไซส์เนี่ยเป็นยังไงขนาดเท่าไหร่นะครับ ปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันครับโรงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้ำครับน้ำ
จำกันได้ไหมเอ่ยเคยมากับชีเน่แล้วรอบหนึ่งครับผมที่มาแล้วรอบหนึ่งนี่วันนี้มาขายตั้งแต่กี่โมงอะครับ
วันนี้8:30
8:30นะฮะ
น้ำครับอยู่ป่ะน้ำอยู่ไม่ต้องทะลึ่งแล้ว
นี่นะครับ ก็มีช้อนมีตะเกียบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ลุงก็จะทำอยู่ในเรือ เขียนออเดอร์เสร็จแล้วก็อย่าลืมเอามาส่งให้ลุงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวลุงจะเรียกตามรายชื่อนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้วยนะครับ วันนี้มีครบไหมครับ มีเย็นตาโฟด้วยใช่ไหมฮะดูนะครับ นี่แล้วก็ตรงเดี๋ยวตรงฝั่งตรงนู้นก็จะมีแผนกที่เตรียมหมูเด้งไว้อยู่ข้างหลังนะครับก็มาส่งให้ลุงอีกทีหนึ่งนะครับ
ลูกค้าเขียนชื่อด้วยนะคะ เส้นใหญ่หมดจ้า
ตอนนี้เส้นใหญ่หมดแล้วนะครับเพิ่งจะ10 โมงนะครับเส้นใหญ่หมดแล้ว ถ้ามาหลังเที่ยงนี่ไม่ได้กินวันนั้นมาแล้วรอบหนึ่งครับไม่ได้กินด้วยผมมาถึงหมดแล้ว เมื่อสัก2-3 อาทิตย์ที่แล้วฮะผมมาแล้วรอบหนึ่ง
ถ้าเกิน11 โมงตอนนี้ หมด
อ๋อเกิน11 โมงหมดแล้วเนาะ นี่นะครับมี
แป้งครับแป้ง
หนังหมูนะครับมีลูกชิ้น แล้วก็ นี่พอได้แล้วลุงก็จะใส่ตรงนี้ไว้ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวไม่รบกวนสมาธิลุงในการทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาดูฝ่ายเตรียมวัตถุดิบนะครับ นี่นะครับมาตรงนี้มาข้างหลังนี่นะครับก็จะมีฝ่ายเตรียมวัตถุดิบนะครับก็คือเตรียมหมูเด้งไว้ให้ลุง ตอนนี้ก็จะลวกไว้ให้ก่อนระดับหนึ่งนะครับแล้วลุงก็จะเอาไปลวกต่อ ในนั่นอีกทีหนึ่งนะครับนี่หมูเด้ง มาดูสเต็ปกันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะมาจากไหนจ๊ะ
<laughs> มาจากกรุงเทพครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ฮะ
ชื่ออะไรนะครับ
ป้าน่ะเหรอ
ป้าครับผม
ป้าประเทือง
ป้าประเทืองเป็น
ลูกจ้าง
ลูกจ้างนะ
ป้าแล้วไม่ใช่แฟน
<laughs> นึกว่าแฟน <laughs> อันนี้ก็คือจะเตรียมปกติเมื่อก่อนนี้เป็นลูกสาวของ
ว้ายหัว
คุณต้อเนาะที่ทำ นี่นะครับเนี่ยดูสเต็ปมีความคล่องแคล่วนะครับก็คือเหมือนเครื่องเลยอ่ะเหมือนเครื่องเลย อันนี้คือก็คือจะลวกให้สุกประมาณหนึ่งให้มันเป็นชิ้นเนาะให้มันเป็นตัว
จ้า พอว่ามันเป็นตัว
ครับแล้วก็ถึงค่อยเอาไปลวกต่อในหม้ออีกทีหนึ่ง ตอนนี้ที่ทำอยู่ประมาณวันหนึ่งประมาณกี่กิโลอะครับ50 โลได้ไหม
เลย
เลยนะฮะ เนี่ยถ้ามาเลยเที่ยงนี้ก็คือแทบไม่ได้กินแล้วนะครับ
แทบจะไม่ได้กินเลยรอ2
<laughs> เพราะว่า
ชั่วโมงอ่ะถ้ามาเลยเที่ยงนะ
คราวที่แล้ว
รอ2 ชั่วโมง
ผมมาตอน เนี่ยเมื่อ2-3 อาทิตย์ที่แล้วผมก็มาแล้วรอบหนึ่งผมมาถึงประมาณอ๋อแต่มันมาถึงประมาณบ่ายโมงแล้วตอนนั้น
เหรอถ้าบ่ายโมงนี่
มาถึงคือเก็บร้านแล้ว วันนั้น
เก็บร้านแล้วโอเคเลย
<laughs> เลยอดเลยต้องกลับบ้าน พอดีวันนี้แบบเลยก็ตั้งใจว่าผมมาอีกรอบหนึ่งดีกว่าไหนๆมาคือจะมาแถวๆนี้มันก็ใกล้กับนี่เนาะตลาดดอนหวาย
ใช่
วัดไร่ขิงก็มานิดเดียว เนี่ยผมก็เลยอ๋อไหนๆมาแถวนี้ละ
วัดไร่ขิงแล้วก็ วัดที่มีพระราหู
อ๋อวัดศรีสะทองเหรอฮะ
ใช่
อ๋อวัดศรีสะทองก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมใกล้
ใกล้กันเนี่ย
อ๋อเหรอ
ทะลุนี่ไปเส้นนครชัยศรีแวบเดียว
อ๋อเออผมเคยไปไหว้แต่ว่าไม่ได้ไปไหนแล้วไม่รู้เส้นทางด้วยตอนนั้นไปกับเพื่อน
ค่ะ
อ่า
มันติดติดกันหมดเลยถ้าออกจากนี่ก็
อืม
แล่นรถผ่านวัดกลางบางแก้วก็
ครับ
จะผ่านวัดพระราหูด้วย
อ๋อฮะฮะ
ผ่านกันไป
ครับ อืมได้แน่ นี่ก็ อยู่หน้าอย่างนี้ตั้งแต่ ยัน <laughs> เลิกเลยนะ
ตั้งแต
นี่น้ำต้องเดือดนะครับต้องแบบ
่ ต้องเดือดใช่
ถ้าน้ำไม่เดือดมันจะไม่
ใช่มันจะไม่อร่อย
นั่นเนาะ อืมครับ อ่า นี่ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ยายมา6 โมงฝ่า
6 โมงกว่า
7 โมงลูกค้ามาเขียนบิลแล้วจ้ะ
โอ้7 โมง
จ้ะเขียนบิลแล้ว8
ไม่นั้น
โมงครึ่งก็ได้ทาน
อืมครับ
แต่จริงๆแล้วเขาเปิด9 โมง
จริงๆเปิด9 โมง
จ้ะแต่ว่า
ลูกค้ามาก่อนก็ต้องทำก่อนแหละเนาะ
เพราะว่าบางที ถ้าหลวงพ่อเขา เทียบเรือ
ครับ
ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็ได้ทาน
อ๋อฮะ อืม
เปิดนะ9 โมงแต่เขาก็ได้กินก่อน9 โมงกันทุกทีเลย
<laughs>
8 โมงครึ่งได้กินแล้ว
บอกป้า9 โมงเป็นในนาม <laughs> อืมโอเคนะครับขอบคุณครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราก็ไปรอกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการรอนะครับตอนนี้ดูปริมาณของคนที่มารอ นะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็ที่นั่งนี้ก็คือเดี๋ยวพอใกล้ๆคิวแล้วเดี๋ยวก็ค่อยหาที่นั่งอีกทีหนึ่ง นะฮะ
ลูกค้ามาใหม่เส้นเล็กเส้นหมี่วุ้นเส้นนะคะ เหลือเส้นเล็กเส้นหมี่วุ้นเส้น
มิ้นครับมิ้น มิ้นครับมิ้น
เนี่ยสาดเข้าไปหนักๆครับ <laughs> ไซส์นี้เท่าไหร่ครับลุง30นะฮะ มาแล้ว
เรียกนั่งหลับเหรอ150ส่งมันถึง
นี่มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ3ชามนะครับนี่
อันนี้ 40
อันนี้40บาท
อันนี้30
นี่
10 บาท
อันนี้30แล้วก็อันนี้20บาทนะครับ
เอาน้ำอะไรจะไปกิน
เอาน้ำเปล่าก็ได้ นี่นะครับ
เดี๋ยวดูเพจ
ให้ดูนะครับ20บาท30บาท40บาทนะครับ เส้นอยู่ตรงไหนถามก่อน ว่าอันนี้ชามละ20บาทนี่มีอะไรบ้างนะครับนี่หมูเด้งนะครับไม่ต้องนับจำนวนลูกเลยครับมองไม่เห็นเส้นเลย นี่วันนี้ได้กินเส้นบะหมี่ด้วยแล้วก็มี หนังหมูนะครับมีหนังหมูมีกุ้งแห้ง นี่นะครับอันนี้คือ20บาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไซส์30บาท สังเกตปริมาณเทียบกันนะครับ2อัน เยอะกว่าเห็นนะฮะ หมูก็เหมือนกันนะครับแล้วก็มี ลูกชิ้นปลาด้วยนะครับลูกชิ้นปลาหือกล้วยนะครับ มีหนังหมู อันนี้จะเป็นเส้นเล็กนะครับแล้วก็ อันนี้ชามนี้40บาทนะครับก็น่าจะมีเครื่องเหมือนกันนะครับ สังเกตให้ดูนะครับว่าแล้วเดี๋ยว ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับว่า กินแบบไหนที่จะกินไหวนะครับ เดี๋ยวผมมาชิมเดี๋ยวไปชิมกันครับ ถึงเวลาที่เราจะมาชิมกันแล้วนะครับนี่สำหรับชามนี้20บาทนะครับเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ เริ่มจากชิม น้ำซุปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอคัดแป๊บนึง หรือว่าจะเอา
ให้กดตัวนี้
แม่หรือว่าจะเอานี่เป็นนี่ดีกว่าไหมเป็น
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะได้ถือกล้องใกล้หน่อยเพราะว่าพอถือกล้องใกล้หน่อยมันจะได้แบบว่า
อ่า อ๋อได้ได้
เสียงมันจะได้ชัดกว่า นะครับ เริ่มต้นที่เรามาชิมกันที่ชามที่20บาทก่อนนะครับ ชิมน้ำซุปก่อนนะเมื่อกี้เราให้ดูแล้วเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ น้ำซุป หวานกลมกล่อม ไม่ต้องปรุงก็ได้นะถ้าคนที่แบบไม่ได้ทานรสจัดอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ติดปรุงอะนะแต่นี่เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ชิม อันนี้ หมูเด้งครับหมูเด้ง โหเด้งดีเด้งดีแล้วก็มีนี่ด้วยหนังหมู จริงๆถ้าไม่ต้องกินเส้นก็อิ่มได้เลยเนี่ย
ลูกค้ามาใหม่เหลือแต่เส้นเล็กอย่างเดียวนะคะ
นี่ตอนนี้นะครับคือผมใช้เวลารอประมาณ1ชั่วโมงผมมาถึงประมาณ10โมงนะครับ ได้กินประมาณ11โมงแล้วก็ตอนนี้นี่คนยัง มาไม่หยุดเลยนะครับแล้วที่นี่หยุดรับคิวตอนเที่ยงนะครับ ใครที่มา ก็ทำใจนิดนึงนะครับ ว่าต้องรอคิวนานแล้วก็ ให้มาถึงที่นี่ก่อนเที่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าเลยเที่ยงแล้วจะไม่รับคิวแล้วนะครับ บะหมี่นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย11โมงนี้คือเหลือแค่เส้นเล็กอย่างเดียวด้วยนะครับ
ก็ในเรือเลยค่ะลูกค้า
ไปเลยนะครับนี่ อร่อย
สองแก้วครับ
ชิมให้ดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการกินอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เสียงมันดังมากนะครับ แล้วก็มีผู้คนที่เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดังนั้นก็
สะอาดครับ
เดี๋ยวมา
ใช้อุปกรณ์สะอาดทุกอย่างของในสวน
นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ก็คือที่นี่จะขาย3เวลาให้3ราคาด้วยกันนะครับ ก็คือ 20 30 40 นะครับ เริ่มขายจริงๆ9โมงเช้าแต่ว่าถ้าลูกค้ามาก่อนเนี่ย ลุงเขาก็จะมีขายประมาณ8โมงครึ่งอะไรเงี้ยก็ได้ทานแล้วนะครับ มายิ่งเช้ายิ่งดีนะครับ เพราะว่ายิ่งมาสายเนี่ยคนจะรอคิวนานของผมก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับในช่วงเช้าก็อาจจะครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อย่ามาเกินเที่ยงนะครับ พิกัดที่นี่ก็คือสังเกตง่ายคือ search ง่ายว่าวัดหอมเกร็ดนะครับ อยู่แถวแถวศาลายานะครับ ใกล้ๆกับตลาดดอนหวายอะไรเงี้ยถ้ามาที่นี่ก็สามารถเที่ยวตลาดดอนหวายได้ หรือจะไปคาเฟ่เมมโมรี่เฮาส์อะไรเงี้ยก็มาได้หมดเลยนะครับ ที่นี่ก็จะอยู่ละแวกใกล้ๆกันนะครับ ใครมาที่นี่แล้วก็ อย่าลืมมาอย่าพลาดนะครับที่จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือตาต้อนะครับ ย้ำนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเรือตาต้อจะมีตาต้อนะครับเป็นคนทำอยู่คนเดียวเลยทั้งรับคิวเองด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ ทำก๋วยเตี๋ยวให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปที่ไหนอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ